สวัสดีค่ะ มื้อนี้ไปสองงานเลยพี่น้อง งานแรกก็คือพาลูกชายไปร่วมกิจกรรมงานวันเด็กที่โรงเรียนเนาะจ้า อืม พอเสร็จแล้วตอนเที่ยงกับเลยไปเลยเลยไปโรงน้ำตาลพี่น้อง โรงน้ำตาลของจังหวัดหนองบัวลำภู ที่ใหญ่มาก ไปแม่อิดสิพาไปเบิ่งว่ามันใหญ่ขนาดใดพี่น้อง รถอ้อยก็สมาหลายคักแท้ ก่อนอื่นกะนี่เลย ไปเข้าคิวเอาบะหมี่พี่น้อง เพิ่นแจกบะหมี่ถูกใจคนอ้วนปานหยัง ได้ขนมมาแต่โรงเรียนก็หลายห่อเดะ มาได้บะหมี่อีก กินได้อีกคือเก่า อันนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งรถอ้อยมาฮอดโรงน้ำตาลแล้วเด้จ้ะนี่พู้นน่ะ ปื้ยสุดหูสุดตากว่าจะเข้ามาได้พี่น้อง เพราะว่าหม้องนี้เพิ่นบ่บ่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาเนาะ มาก็สิมีแต่รถอ้อยพี่น้อง ก็เลยอยากเข้ามายากจักหน่อย มีบัตร มีบัตรหยังล่ะหึบัตร เออแลกบัตรแลกเบิดอิหยังเพิ่นนั่นล่ะ นี่ พี่น้องเบิ่งรถอ้อยโซนนี้สิแม่นรถพ่วง นี่โซนนี้สิแม่นรถพ่วงรถหกล้อเพิ่นก็สิเอาไว้แต่โซนหนึ่งต่างหาก เพิ่นมีอั่นเพิ่นมีอาหารแจกพร้อมแหมพี่น้องดีให้ แต่โรงโรงอาหารก็มีโรงอาหารที่ผู้ใดมักไปซื้อกินสั่งกินก็ไปได้นะ หรือผู้ใดจะไปเอาหม้องเพิ่นแจก ทางโรงงานเพิ่นแจกก็มีอีกต่างหาก พี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ รถอ้อยสุดหูสุดตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้รถอ้อยอั่งคือสิบ่ได้ออกง่ายดอก คือสิบ่ได้เข้าดั้มง่ายดอกพู้นน่ะพู้นน่ะพี่น้องหม้องเข้าดั้มพู้นน่ะ เดี๋ยวสิได้ไปชั่งซะก่อน ชั่งน้ำหนักก่อนเข้าไป เข้าไปดั้ม พอไปดั้มลงแล้วก็สิออกมาชั่งน้ำหนักรถเปล่าอีกเนาะพี่น้อง ค่อยจะได้บิลนี่เบิ่งเบิ่งเพิ่นขับรถ ผู้ขับรถอ้อยก็เก่งคักพี่น้องเอ้ย จอดเทียบกันปานบ้าน ปานว่าขีดเส้นไว้ให้ปานว่าจับใส่พี่น้อง เก่งคักผู้ขับรถก็ได้ มาสะออนสะออน <laughs> มาสะออนรถอ้อยพี่น้อง <laughs> มาสะออนรถอ้อยเข้าคิวกันได้เป็นระเบียบดีคักเบิ่งพู้นพี่น้องคือสิบ่ได้เข้าง่ายดอกแม่อิดว่าพู้นน่ะหม้องเทหม้องเข้าไปชั่งแล้วก็ไปเทแล้วก็สิมาชั่งออก ค่อยสิได้กลับบ้านค่อยสิได้บิลเงินเมียบ้านเนาะพี่น้องเนาะพู้นน่ะพู้นน่ะพี่น้อง สุดหูสุดตา แต่ก็สะอาดดีเนาะสะอาดหูสะอาดตาดีพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ อันนี้อยู่ลานอยู่ลานในเหรอเด้พี่น้อง มันมีอยู่บ่แม่นสองลานบ่เพิ่นเอิ้นลานนอกลานในลานกลางลานหยังนี่ล่ะเพิ่นว่าหม้องนี้ก็สิแม่นเอาหม้องเข้าคิวดั้มพี่น้อง นี่คือโรงน้ำตาลเอราวัณจ้า ขอบคุณทุกการรับ